นี่ไงครับทาก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมันจะมาดูดเลือด นี่มันผีดิบหรือมันทากเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันกัดแล้วเนี่ย เนี่ย ดื้อดื้อจริงๆ ตอนนี้นะครับเรา อยู่ที่น้ำตกเขาชะเมา ตรงนี้คือ เขาเรียกว่าผาช่องแคบนะครับมันจะมีหินขนาบกันอยู่ซ้ายขวาแล้วก็มีน้ำไหลผ่านอยู่ตรงกลาง วันนี้เป็นจิตอาสามาถ่ายน้ำตกให้กับทางอุทยาน เหนื่อยครับเหนื่อยลื่นด้วยหินลื่นมากเลยแต่ดีว่าฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีคนเลยแต่ผมมีเจ้าหน้าที่มาเป็นเพื่อน เห็นไหมครับ สวยงามครับ มันจะมากินเลือดมันจะมากินเลือดโอ้โหมันรีบมากมันรีบมากมัน speed ใหญ่เลย ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นตอนนี้ทากเยอะมากทากเยอะมาก ตอนนี้เราจะถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะน้ำตกหกสาย นี่กำลัง ผ่าน เขาเรียกว่าผาช่องแคบ อีกสักครู่อีกสักครู่จะได้ดูความสวยงาม ถึงแล้วครับเป้าหมาย ชั้นสุดท้ายคือน้ำตกหกสาย โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูดิว่า มันหกสายจริงไหม แต่ตอนนี้ สายตัวแทบขาด โอ้โหล้ามาก2 กิโล โอ้สวยสวยสวย สวยงาม เดี๋ยวต้องเล่นน้ำกันหน่อยแล้วอย่างเงี้ย ยอด นี่นะครับน้ำตกหกสายชั้นสุดท้ายของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง วันนี้ตอนนี้น้ำเยอะน้ำเยอะฝนตกเกือบทุกวันเลย สวยงาม